สวัสดีค่ะ น้องๆ กลุ่ม กพทุกๆ คนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นโบนัสพิเศษนะคะให้กับน้องๆในการเฉลยข้อสอบปี หกสิบ นะคะ ในเรื่องของ Structure หรือ grammar นั่นเอง ซึ่งอย่างที่ครูออยบอกอะค่ะ ในส่วนของ grammar เนี่ยนะคะ ข้อสอบเนี่ยจะมีอยู่ ห้า ข้อและ ห้า ข้อนี้นะคะ ที่เป็นส่วน Structure หรือ grammar เนี่ยน้องๆทำข้อสอบเนี่ยน้องๆไม่จำเป็นต้องแปลนะคะ ถ้าน้องๆรู้หลักการนะที่ที่ครูออยได้ได้สอนไปแล้วก็ให้ไปเนี่ยนะคะ น้องๆก็เพียงแค่เช็คโครงสร้างแล้วก็ดูโครงสร้างให้ออกนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องไหนและน้องๆสามารถจับ choice เนี่ยไปเติมได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องๆก็ถามครูออยว่าอ้าวแล้วครูคะแล้วหนูจะมองออกได้ยังไงคะครูอ๋อตรงนี้นะคะครูออยก็บอกบอกไว้เลยว่าน้องๆจะต้องทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบอยู่บ่อยๆ ค่ะน้องๆ น้องๆ ถึงจะได้ทักษะตรงนี้ขึ้นมานะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะครูออยก็จะนำข้อสอบของจริงเลยค่ะ ที่ในรอบแรกเนี่ยได้นำมาฝากครูออยไว้นะคะ ก็ได้เพียงแค่บางส่วนนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่เพียงว่าเอาไว้เป็นแนวทางให้กับน้องๆเนี่ยเพื่อที่จะสอบรอบสองนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถเพิ่มเติมมาได้เนาะถามครูออยมาได้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของข้อแรกนี้นะคะ โจทย์ให้มาบอกว่า the government ตรงนี้ government government นี่ อ่า โทษทีนะคะ ต้องขออภัย ครูออยเขียนผิดนะคะ ต้องมีตัว n เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ government นะ government แปลว่ารัฐบาลนะคะ จริงๆแล้วในในในความเป็นจริงไม่ต้องแปลนะคะ ตรงนี้ อันนี้เพิ่มคำศัพท์ให้เฉยๆนะคะ the government ตรงนี้น้องๆก็ต้องมองให้ออกนะคะว่า government เป็น subject ของประโยคนี้และมี has เป็น verb นะคะ has ตรงนี้โครงสร้าง subject และบวก has เนี่ยนะคะ subject บวก has หรือ have เนี่ยนะคะ น้องๆก็จะต้องนึกถึงโครงสร้างประโยค present perfect เลยค่ะน้องๆ แน่นอนถ้า subject บวก has have นะคะต้องตามด้วย verb ช่องที่ สาม เพิ่มความมั่นใจไปยิ่งกว่านั้นเลยค่ะน้องๆค่ะคำที่บ่งบอกว่าเป็น present perfect ตรงนี้ก็คือคำว่า recently เพียงแค่เราสังเกตคำว่า recently ตรงนี้แปลว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยค่ะ ก็เพิ่มความมั่นใจไปให้น้องๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยว่ามันต้องเป็น present perfect เพราะว่า present perfect เนี่ยเป็นการบอกเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะคะ มีความเกี่ยวเนื่องตั้งแต่อดีตมาจนถึง ปัจจุบันนะคะอ่าใช้กับเหตุการณ์ตั้งแต่เกี่ยวเนื่องอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยกตัวอย่างเช่น เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยฉันเอาโทษทีเอาใหม่เอาใหม่ ฉันเป็นนักเรียนมาแล้วเป็นเวลา สิบ ปี อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือย้อนไปเมื่ออดีต สิบ ปีที่แล้วก็เป็นนักเรียน จนมาปัจจุบันนี้ก็เป็นนักเรียนเห็นไหมอันนี้ก็คือพูดถึง present perfect หรืออีกประโยคนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมาตั้งแต่อายุ แปด ปี แปด ขวบอ่าแบบเนี้ยนะคะ ก็ตอนย้อนไปเมื่อ แปด ปีนะคะ แปด ขวบเนี่ยนะคะ ตอนฉันอายุ แปด ขวบ ฉันก็อยู่กรุงเทพ และตอนเนี้ยที่พูดอยู่เนี่ยก็ยังอาศัยอยู่กรุงเทพเห็นไหมมันพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเกี่ยวเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็คือเป็น present perfect นะคะอ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอ่าเหตุการณ์เพิ่งจบใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นอะไรที่เพิ่งจบใหม่ๆเนี่ยเองอ่าก็ยกตัวอย่างเช่น ฉันเพิ่งจะทำการบ้านเสร็จ หรือฉันเพิ่งจะอ่านหนังสือเสร็จอย่างเงี้ยนะคะเพิ่งจะนะคะมักจะมีคำว่า just เนาะอ่าอย่างเงี้ยนะคะ just แปลว่าเพิ่งจะเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เหตุการณ์เพิ่งจบใหม่ๆอ่าหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าเคยหรือไม่เคย ฉันเคยไปเที่ยวกรุงเทพ ฉันเคยไปต่างประเทศ หรือฉันไม่เคยไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการบอกเหตุการณ์ที่เคยไม่เคยนะคะ ก็รวมแล้วอยู่ใน present perfect นะคะ ซึ่งโครงสร้าง present perfect นะคะ ก็คือ subject บวก has have แล้วก็บวก verb สามนะคะอ่ะน้องๆอย่าลืมนะ อันนี้ present perfect เนี่ยจะใช้บ่อยนะคะ ใช้กับเหตุการณ์ไหนบ้าง อ่ะหนึ่งสองสาม present perfect present perfect บอกเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เหตุการณ์เพิ่งจบใหม่ๆ และก็เคยไม่เคย อ่านะคะ ในที่นี้นะคะ present perfect เนี่ยเป็นการบอก recently ตรงนี้บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ถูกไหมก็คือเพิ่งจบใหม่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหไอ้ตรงเนี้ยนะคะ ซึ่งเป็นบทวลีที่น้องๆเนี่ยจดออกมาจำไม่ได้ค่ะ ก็คือน้องๆจดอะไรมาไม่รู้ก็คือ ตรงนี้มันก็ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญของเราอยู่ที่ subject แล้วก็ verb ตรงนี้เราก็รู้แล้วว่า เอ๊ะ verb ตรงนี้คือ has ใช่ไหมและส่วนที่หายไปมันก็จะต้องเป็น verb สาม ถูกไหมคะ และน้องๆก็เช็ค choice เลยค่ะลูก ข้อไหนคะ เป็น verb ช่องที่ สาม ก็คือ choice choice C นั่นเองเห็นไหม introduced ที่เติม ed ตรงเนี้ยน้องก็ก็ไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่า introduce แปลว่าอะไรนะคะ เพียงแค่เช็คโครงสร้างว่า อ๋อ has แล้วก็ต้องตามด้วย verb สาม นะคะ แบบนี้เป็นโครงสร้าง present perfect เลือกตอบได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ verb ช่องที่ สาม นะคะ ตรงนี้โครงสร้าง tense เนี่ยสำคัญนะคะ น้องๆก็ไปทบทวนด้วยเนาะ เรื่องโครงสร้าง tense นะคะตรงนี้ต้องแม่นนะคะ โอเค ได้ไปแล้ว เห็นไหมข้อแรกไม่ต้องแปลนะคะ เพียงแค่รู้โครงสร้างว่ามันเป็นโครงสร้าง tense อะไร เป็นเรื่องอะไรเนี่ย เราก็เลือก choice ตอบได้แล้วนะคะ